โอ้โอ้โหดจัดโหดจัดสวยลงก่อน ยิงบีมเป็นไงล่ะ โอ้ ทีมเราแม่งตึงจัด ทีมเราแม่งสายลุมนี่เด้ ว้าหลบ ยิงบีม โยซาบดีรุ่นเมกาดีรุ่นดูไบดีรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า One Punch Man World นะท่านผู้ชมนะโคตรีโคตรึงอ่ะคนดู นะฮะอันนี้ก็เป็นเกมแบบว่าแนวต่อสู้ผจญภัยนะครับ ทรี ดี Action นะท่านผู้ชมนะเปิดให้เล่นประเทศไทย store ไทยไปที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะมีในส่วนของ iOS Android แล้วก็คอมพิวเตอร์ พี ซี ด้วยจ้ะเด้อโคตรมันมีภาษาไทยด้วยนะอันนี้ผมเล่นอยู่ในเวอร์ชันคอมนะครับเนี่ยลิงก์โหลดผมผมจะแปะไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปหมดเลยนะครับเกมนี้ก็สามารถที่จะซื้อ battle บง battle pass อะไรต่างๆได้นะครับสุ่มตัวละครตัวละครอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะฮะแต่วันนี้เราจะมาเล่นตามภารกิจสักหน่อยของแท้แท้วา ก็ได้ของจริงก็ได้ของแท้กึ่งหนึ่งเดินสนติ้งกันเนี่ยก็ได้ถีบแน่ก็ได้ถีบแน่ เอาว่ะข้ามเลยครับ อีกการสอนโอเคไปตรงไหนครับ
こちらから。
ดำเนินภารกิจต่อ
こちらをクリック。
โอเครับแล้ว
新しい。こちらをクリック。
เกี่ยวอะไรกันกับอุด้งโอเคเริ่มนำทางครับไป เดี๋ยวไปทำ quest เราสักหน่อยนะ ไหนที่นี่มันให้เราเดินไปตรงไหนนี่ฝั่งนี้โอเค มาตรงนี้แหละไหนจะได้คุยหรือยังไง ชาวขี้เมา ชาวเมืองขี้เมาเออต้องพูดงี้ เกือตึง ไปตรงไหนต่อครับมันให้เข้าไปในนี้เหรอ ร้านอุด้งโอเค เรียบร้อย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ออกครับ อืม เราจะไปเล่นปกติเลยนะท่านผู้ชมนะ ไหนมันให้เราไปตรงไหนตรงนู้นใช่ไหม ของเทรเทรวา ไปเลยจะเลย ปั๊บมาคุย ข้ามเลยครับ โอเคเลยขึ้นบันไดเลื่อนนะฮะ เงี้ มาโอเคบันไดเลื่อนพาซ่าตรงนี้ใช่ไหมสไลแมนโอเค
何？
อ๋อตรู อ่าคุณเป็นใครกันทำได้ยังไงเนี่ยมันเป็นไอ้นี่นะ มันปลอมตัวมันปลอมตัวมา
なんだ。
ตัวมันมีมันมีคนปลอมตัวมานะครับคนดูนะ เอาอ่ะตึงจัด
すまん。
โคตรเทโคตรตึง
何？
ปลอมตัวมาไงเนี่ยกลัวแบบกลัวโดนโดนไอ้นั่นน่ะ
いや。
ปีศาจโจมตีนะฮะท่านผู้ชมนะ โอเคไปตรงอื่นต่อนะครับ เฮ้ย อ่ะเมื่อไหร่เราจะได้ต่อสู้ในช่วงแรกๆมันจะแบบว่าอ่ามีภารกิจนู่นนี่นั่นให้ทำเสริมไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเราก็อย่าเบื่อนะท่านผู้ชมนะ โคตรหล่อโคตรตึง
悪い。
กูน่ะของจริงกูน่ะของเท่มึงต้องดวงชงจริงกูเนี่ยความจริงปรากฏโอเคภารกิจเสร็จสิ้นออกไปข้างนอกก่อนครับ มานี่ภารกิจเมืองแบบเยอะมากนะเยอะจัดๆเลย มันมีสุ่มกาชาตัวได้นะผมมาดูก่อนนี่ นี่รับของก่อน incentive login สามวันนี่กองกองทุนเติบโตนี่มีให้เติมเลยนะโทษทีกดเพื่อรับก่อน บัตรใบนี่อยากได้ชิบหายเลยมาสุ่มไว้สุ่มตัวนะเดี๋ยวผมกดดูเลย ต้องเข้าไปข้างในก่อนหรือเปล่า โอเคนี่รับ มีแพ็คฟรีที่รับได้เดี๋ยวมอในมอนะ ยืนยันก่อน อันไหนแพ็คฟรีที่รับได้ของผมไม่อยู่ไหนนี่ผมยังไม่รู้เลยนี่โอ้รายวันนี่ไง โอเค good boy มา เอาไปไหนนะฝั่งนี้จุดเคลื่อนย้ายอยู่นี่โอเค ไปกลับฐานแล้วครับ วู้ฮู้ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเด้อจ้า กูในครองจริงกูรุนหนึ่งของตรี มา
今日は残業かも。
เอาสุ่มตัวก่อนนะ อันไหนว่าสุ่มตัว นี่ไงโว้วโอ้ยแต่เงินมันไม่พอว่ะ รับสมัครตัวนะนี่คัดพิเศษมือใหม่นี่แฟงนะ อันนี้เราซื้อได้ไหมเฮ้ยเราสุ่มได้หรอเรามีใบหรอวะ นี่ดึงลงเลยเนี่ยครับสวย เชฟมี เอส อาร์ เพิ่มขึ้นมาสองตัว รับสมัครอีกสองใบโอเค สุ่มดิ เออมีเจนอสมาแล้วว่าโอเคแหลมเปรี้ยเลย สวยเจนอสมาแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่มีเงินนะต้องต้องไปต้องไปซื้อฮีโร่ทองเอานะแล้วปรับตัวก่อนนะครับผมจำไม่ได้ว่าต้องกดปลดล็อกตรงไหนนี่ไงนี่ไงนี่ไงเออนี่พวกนี้ใช่ไหมปลดล็อก นี่เราเปลี่ยนตัวเลยเราเอาเจนอสลงก่อนเลยนี่ แหลมๆครับ มาเดี๋ยวค่อยไปอัพนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันก่อนเลยนะเอาเจนอสลงได้แล้ว เย้เฮ้เฮ้บอยไปภารกิจลักครับสมาคมเรา ทำแคมเปญคำขอเลยจ้านี่ไงอ๋อนี่ระบบท้าทายนะครับตอนนั้นผมเล่นไปแล้วผมเคยเล่นไปแล้วนะครับพวกเนี้ย ไม่ยากไม่ยากตัวละครหลักเดี๋ยวเอา เอ่อเอาเจนอสลงสักหน่อยนะ เอาร่วมทีมหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้หนึ่งเอาพวก damage ลงหน่อย damage หลักๆที่มันโหดนะ แม็กสายฟ้านี่ลงสี่ตัวนะครับ นั่นแหละ ไป เริ่มโอ้โห กดล่อกดตรึงเจนอสมาแล้วเว้ย นี่อีเคเดอ ready fight เอาว่าเอาว่าไปเลยเพื่อน เฮ้ยคนดูแป๊บหนึ่ง ผมเมื่อกี้นี่มัวแต่ save วิดีโออยู่ มา เจนอสล่างแรกเลยนะนี่คนดูผมบอกเลย นี่นี่นี่ สวย เจนอสล่างแรกๆสมัยแรกๆโนตึงอ่ะนี่เป็นไงนะยิง beam เอานะครับระยะไกลโจมตีระยะไกล อืม โอเคโอเค เออ เออ เออยิงครับยิงจิ้ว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 โคตรหล่อโคตรเท่ นี่เอาดิเอาดิ เอาว่าเอาว่าหัวจัดจานหัวจัดจานเฮ้ยเอากดอะไร เออเออเออ เราปรับอันนี้ได้ไหมวะคนดูนะ ไอ้นี่เนี่ยแตก เราปรับไอ้ เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ฝั่งนั้นน่ะ เขาเรียกว่าอะไรกดตีเออกดตีปกติได้ไหมวะเดี๋ยวผมต้องลองไปดูก่อนนะครับมาว่ามาว่าออกจากการต่อสู้ครับตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย กดคลิกเพื่อเปิดหน้าจอโอเค
緊急依頼緊急依頼で
รางวัลต่อสู้นี่ไงรับของนะ
戦利品以来。
ตอบรับคำขอเฮ้ยเอาอีกเหรอ ทีมยังไม่ได้ตั้งชื่อต้องตั้งชื่อทีมแล้วหน่อยนะนี่คนดูเปลี่ยนชื่อ อ่าหลัก สาย damage หลักละกันนะ มา ลุย ตัวต่อไปคือตัวอะไรวะอันนี้ทิปการต่อสู้นี่ไหม ตัวร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เดิมเหรอ เซตเดิมเหรอ กด G อ๋อ กด G เพื่อต่อสู้อัตโนมัติได้ เออ อย่างนี้ก็ง่ายขึ้นอยู่นะคุณดูนะ เอาว่ะ เอาว่ะ ตึงจัด ตึงจัด นี่นี่หัวจัดจัดหัวจัดจัด สวยครับพี่ สวยครับพี่ โอ้โหโหดโหดขึ้น เออ เอาดิ เอาดิ มาว่ะ มาว่ะ คนดู โหดจัดจัดโหดจัดจัด ดีไปครับน้อง อันนี้ผมปล่อยมันเป็น auto นะ เล่น auto นะคนดูนะ แต่ผมก็สามารถกด skill เสริมช่วยมันได้นะครับ บีม ต้องไป up skill เสริมกันหน่อย นี่ นี่ จิ้วจิ้วจิ้วโอ้โหโหดอยู่นะ เอ้ยแล้วระบบ auto ดีอยู่นะเนี่ย ไว้แบบนั่งดูชิวๆได้นะ Very good สถิติ damage โอ้โห รับของมันแล้วครับ ออกจากการต่อสู้แป๊บ ไป up ตัวก่อนนะ ผมว่าผมจะไป up ตัวละครก่อนนะครับ ให้มันมาว่าโหดๆก่อนนะ อ่าแป๊บนึงขอย้อนกลับมาก่อน หลังจากเอาชนะศัตรูมาได้ นี่ไหนนะ up ตัวละคร
鉱石システムの
โอเคตรงนี้
まだまだ鉱石をく
อ๋อ เพิ่มสังกายกายภาพนี่ตราผลงานอะไรพวกนี้นะนี่
戦利品を
เราเลือกใส่ได้นะ
こちらを
มันจะเพิ่มพลังค่าพื้นฐานอะไรให้นะครับในตัวเรา
もう一度もう一度
สวยครับพี่
すべてステータス。
นี่โอ้เลื่อนขั้น เอ้ย มีระบบเลื่อนขั้นเลยนะ มันก็จะแบบบวกดาวบวก damage ขึ้นมานะครับแต่ผมจะอาอาอัพจีนอสโนตึงแล้วก่อนนะคุณดูนะ ส่งมอบ โอเค ส่งมอบ แล้วก็เลื่อนขั้นสักหน่อย ให้จีนอสแบบมีพลังขึ้นมาหน่อยนะ จีนอสโนตึง อัปเกรดเลยครับอาฟู เฮ้ยจีนอสเราจะตันเลยนะนี่ เลื่อนขั้นครับสวยโอ้สี่พันสี่ เชดเอาว่า เฮ้ยเจนอสเราโหดอยู่นะคนดูแต่เก็บไว้ไม่ให้ตัวอื่นบ้างเถอะ <laughs> สองร้อยสี่สิบเลยเจนอสเราโจมตีแรงแล้วนะเนี่ย อัปเกรดศักยภาพเลื่อนขั้น ผมขอวิวสามไม่ได้คนดูมันโหดโพด นี่มีวัตถุมีตราผลงานอะไรพวกนี้ด้วยนะ เออเอาไว้เอาไว้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ไปทำภารกิจเราต่อเจนอสโดนตึง นี่ยกเลิกการนำทางไหมโอเค มันกำลังคุยกำลังคุยภารกิจอยู่ อะไรวะ นี่รอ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 มันคุยกันอืม
この前のあれさ。
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ใส่แว่นมา ของเทเทวา
まずは右マップで
เขตพื้นที่โอเค
クリックする。クリックし、
เมืองเออ่ะ
市街地を転送ボタンを
เคลื่อนย้ายเลยฮะ
クリックして。
วู้ โคตรึง เดี๋ยวเอาจีนอสเราไปไล่ตืบมันนะเอ้ย มันยังเป็นพวกภารกิจรองอย่างนี้ผมลังเบื่อเบื่อแล้วต้องมาเดิน ไปนู่นไปนี่เนี่ยเซ็งจัด มาดิเจ้าหน้าที่สมาคมฮีโร่ โอเค พร้อมแล้วโอเค
そうだね。
มาว่ามาว่า เฮ้ยนี่ด่านใหม่ โซนใหม่นะไม่เคยเห็นนะเฮ้ยมีตัวมนุษย์ประหลาดด้วยว่ะ เฮ้ยแก แกไม่รอดแน่ คนอีสาน <laughs> เหมือนพี่โหน่งพูดนะครับคุณดูนะ มาว่ามาว่า ข้ามเลยครับขอใส่เลยได้ไหม จีนอสตัวรักเรามาแล้วไปลุยครับทีมเราเจ็ดร้อยเลยนะนี่คะแนน damage แล้วนะครับ เฮ้ยขึ้นมาเลยวะ เอาดิเอาดิโคตรล่อโคตรเท่โคตรตึงอ่ะ มา นี่นี่โอ้ย โอ้โอ้โหดจัดโหดจัดสวยลงก่อน ยิงบีมเป็นไงล่ะ โอ้ ทีมเราแม่งตึงจัดทีมเราแม่งสายลุมนี่เด้ ว้าหลบ ยิงบีม สวย ตัวเรายืนยิงไกลๆชิวๆเลยนี่แต่ก่อนผมมีโซนิกอะช่วงช่วง beta น่ะ ตัวโซนิกอะโคตรโหดคนดูนะ นี่เป็นไงสิบสองหลอด สวยนี่เป็นไงนะโอ้โห พระเอกมันต้องลุมเว้ยอย่างงี้ นี่ เออเอาว่ะเอาว่ะ บางด่านมันก็กด auto ไม่ได้นะบางด่านก็ต้องกดเองนะครับ อืมอืมอืม นี่เลยครับสวย ปั๊บ โอ้ยวืดเลย หัวล้อหัวล้อได้ อ้าววืดอีกแล้ว อืมสวยอุ้ย สวย ulti นี่เป็นไงล่ะ จัก ตุยแน่บอกเลยวันนี้ เออ ล่วงครับไม่ใช่มะม่วงแต่ก็ล่วงได้โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม One Punch Man World นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ในหน้าคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคเติง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย